วันนี้มาตัดปาล์มค่ะ ปาล์มสิบสองปี กำลังเริ่มสุกชุดที่สองค่ะ นี่นะคะ ดูลูกร่วง ลูกใหญ่มาก ในสองทลายค่ะ เริ่มสุกแล้วสองทลาย โอ้ย บนต้นก็ยังมีเยอะอยู่ กำลังออกใหม่ก็มีค่ะ ต้นอื่นก็สุกเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ พูดผิดค่ะ ต้นอื่นก็กำลังออกเยอะมากเลย นี่ค่ะ ออกแทบทุกต้น